เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนะคะการเปิดรับทำให้มันเยอะมากเลยเนาะ
และที่สำคัญนะคะโลกใบนี้ของเราไม่ได้มีเพียงแค่เพศหญิงและเพศชายค่ะยังมีเพศอื่นมากมายที่เราจะต้องศึกษาค่ะ
สมัยนี้มันมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเรารู้สึกว่าเห็นด้วยที่ทุกวันนี้แบบว่าประเทศเราพัฒนาไป
ก็เห็นด้วยค่ะที่มันมีความเปิดกว้างมากขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่าเปิดกว้างในระดับที่แบบว่าโอเคของคนมีหรือยังก็ยังค่ะ
เห็นด้วยค่ะฉันก็ที่เป็นข่าวนะคะก็คือแบบว่าความหลากหลายคือความเท่าเทียม
เห็นด้วย ทุกคนนะคะเปิดกว้างขึ้นมีการแบบว่ากล้าแสดงออกมากขึ้นที่จะในที่สาธารณะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยรู้สึกว่าเขาเห็นด้วย
เราแบบยังไม่ได้เปิดกว้างเพราะว่าต้องพูดจริงๆแล้วว่าถ้าเปิดกว้างจริงๆแล้วกฎหมายต้องรองรับได้แล้วเพราะว่า เขาก็สมรสกันได้อย่างที่บอกว่าถ้าสมมติมีคนใดคนหนึ่งเป็นอะไรไปแล้วอีกคนหนึ่งเป็นไม่ได้อะมันจะเสียเวลา
รู้สึกว่าสังคมไทยมันยังไม่เปิดกว้างเพราะว่าเขายังไม่ได้นับว่าเราอ่ะเป็นความมีความสำคัญในกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ประเทศไทยแบบกฎหมายเรื่องของสมรสเท่าเทียมหรือว่าการที่ เกี่ยวกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ในสังคม
การที่แบบพอหนูบอกว่าหนูเป็นไบเซ็กชวลค่ะเขาจะมองเหมือนกับว่าเราชอบใครก็ได้ซึ่งจริงๆสำหรับเราคือมันอยู่ที่บุคคลมากกว่าไม่ใช่ว่าแค่พอเขาเป็นผู้หญิงหรือเขาเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
มีโดยเฉพาะในกลุ่ม LGBTQ ด้วยกันเองเนี่ยค่ะที่แบบที่ตีตาว่า ลุงต้องเป็นแบบนี้เราต้องเป็นแบบนี้หรือว่าแบบอะไรต่างๆนานาที่มันแบบที่มันจำกัด อัตลักษณ์ทางเพศอะค่ะ
น้องอยากจะเป็นอะไรก็เป็นได้เลยค่ะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับความสบายใจของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เป็นตัวของตัวเองให้มากแล้วก็มั่นใจแล้วก็อย่าเครียดอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปเลยค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขค่ะ
เราค่ะเป็นเยาวชน binary เนาะสิ่งที่เราส่งเสียงให้เพื่อนๆก็คือระบบที่เลี้ยงดูเรามาค่ะ มันไม่ได้ empower ให้เราได้ค้นหาตัวตนของตัวเอง และเราคาดหวังว่าการที่ประเทศไทยเริ่มมี Pride Parade อะค่ะจะดันบาร์ดันประเด็นให้พวกเราได้มีเสียงมากขึ้น ให้ได้มีพื้นที่เพื่อเยาวชนได้ค้นหาตัวตนทางเพศของตัวเองมากขึ้น เราอยากบอกเพื่อนๆว่าไม่จำเป็นจะต้องรีบ ไม่จำเป็นว่าจะต้องกังวลว่าทำไมฉันไม่รู้ว่าจะเป็นใครเราสามารถใช้เวลากับตัวเองได้ และบอกว่าพวกคุณไม่ได้โดดเดี่ยว เราคือเพื่อนกัน Happy Pride!